สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแนวทางหวยรัฐบาล Thai ในงวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2565 นะคะเรามาดูกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างของเราในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างของเรานะคะท่านผู้ชมเอาตำแหน่งของหลัก10ล่างบวกหลัก10ครั้งที่1นะคะบวกอีก1คงที่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะ หลัก10ล่างนะคะเลข3 3บวก9นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1คงที่ได้3จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออกมาแล้ว92นะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งขออภัยนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2และเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะในงวดถัดมาออกมาแล้ว92นะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับเลขเด่นวิ่งล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ เลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้วนะคะ92เรามารับชมกันต่อนะคะหลัก10ล่างเลข9 9บวก3นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะท่านผู้ชม2บวก1คงที่นะคะได้3จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก30สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2และเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ30เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะเลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออกมาแล้วนะคะ30เรามารับชมกันต่อนะคะหลัก10ล่างเลข3 3บวก4นะคะได้7ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1คงที่ได้8จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว57เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก57จากเรามารับชมกันต่อนะคะหลัก10ล่างเลข5 5บวก4นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1คงที่นะคะได้10ได้เลข0จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออกมาแล้ว07 สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ07เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ เลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้วนะคะ07จากเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10ล่างเลข0 0บวก3นะคะได้3ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก1คงที่ได้4จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก03สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว03เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก03นะคะ03นี้คืองวดประจำวันที่16มีนาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลขเด่นวิ่งล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่1เมษายนพ.ศ. 2565นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณเลขเด่นของเราในวันนี้สูตรวิ่งล่างนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลัก10ล่างนะคะเลข0 0บวก4ได้4ได้เลขเด่น4นะคะท่านผู้ชม4บวก1คงที่นะคะได้5จากสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะ จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรวิ่งล่างของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4และเลข5นะคะ จะขอย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดประจำวันที่1เมษายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4และเลข5นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ